สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยนะครับ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันและไลน์แอดของเรานะแอดมาได้เลยใกล้ชิดกันมากขึ้นที่@ToonUnitedV1 นั่นเองนะวันนี้เป็นเรื่องราวของนิโคลัสเปเป้ปีกค่าตัวแพงที่สุดของสโมสรไอ้ปืนใหญ่ไฟพะเนียงอาร์เซนอลในวัย 27 ขวบตอนนั้นย้ายจากลีลเนี่ยมาอยู่กับอาร์เซนอลเมื่อปี 2019 72 ล้านปอนด์และยังคงเป็นสถิติของอาร์เซนอลอยู่ตอนนี้แต่กลายเป็นนักเตะส่วนเกินของมิเกล อาร์เตต้าไปแล้วนะแล้วล่าสุดเนี่ย3นัดในพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลชนะรวดทั้ง3นัดโดยที่เปเป้เนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสลงสนามเลยและทำให้เจ้าตัวอยากย้ายทีมและล่าสุดมีทีมดังจากลีกเอิงอย่างนีสเนี่ยนะเจรจาลุล่วงเรียบร้อยในการยืมตัวเปเป้กลับไปลากเลยในลีกเอิงอีกครั้งหนึ่งโดยจะยืมไป1ฤดูกาลแบบไม่มีออปชั่นซื้อขาดนั่นเองอาร์เซนอลก็ผ่องถ่ายนักเตะไปได้อีก1คนเคลียร์ค่าเหนื่อยตรงนี้ไปให้นีสรับผิดชอบนั่นเองนะจ๊ะโดยเปเป้อยู่อาร์เซนอลมาเนี่ยนะลงเล่นไป112นัดยิงไป27ประตูถือว่าไม่ได้เป็นตัวหลักของอาร์เซนอลในระยะหลังเลยแล้วก็กลายเป็นตัวสำรองถาวรจนต้องหาทีมใหม่และเป็นนีสมาเซ้งต่อไปแต่ย้ำนะยืมตัวแค่1ฤดูกาลไม่มีออปชั่นซื้อขาดจบฤดูกาลก็ต้องกลับมาที่อาร์เซนอลมาเริ่มต้นกันใหม่นั่นเองนะเอ้าแฟนปืนมองยังไงการย้ายของเปเป้โอเคหรือเปล่าหรือว่าอยากให้อยู่ต่อยังไงคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมแอดไลน์มาด้วยนะ@ToonUnitedV1 นั่นเองฝากไว้ด้วยนะแฟน Toon United ทุกคนนะจ๊ะพรุ่งนี้กลับมาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ